เอาล่ะแล้วตอนนี้พวกเราก็พร้อมแล้วนะครับเราก็อยู่กับแก๊งพี่พศทั้งห้าคนด้วยกันซึ่งขนาดผมเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าคนไหนคือพี่พศตัวจริงกันแน่ฮะเออคนไหนคือตัวจริงครับผมยกมือหน่อย
คนนี้ครับคนนี้ครับ
นี่คนนี้คือพี่พศนะครับผมแล้วก็จะมีน้องๆที่มาด้วยกันนะครับก็คือเบนเอ่อไหนเบน
คนนี้ครับคนนี้
โอ้โห
นี่ครับนี่ครับ
แล้วเหมือนกัน
คนนี้ครับที่ยกมือ
นี่ครับ
หมดเลย
อยู่ครับ
แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยว่าคนไหนใครก็จะมีน้องเบนน้องเก่งนะครับแล้วก็น้องแฮมของ
สวัสดีครับ
คนนี้ครับน้องเก่งคนนี้ที่ยกมืออยู่ครับ
เรานั่นเองนะครับทุกคน เออนี่คือน้องเก่งเหรอครับงั้นผมยกด้วย
น้องแฮมครับน้องแฮม
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปให้น้องๆทายกันเนี่ยผมจะลองทายเองดูนะครับว่าคนไหนคือพี่พศนะอ่าผมทายว่าคนนี้แล้วกันคนนี้คือพี่พศแน่นอน
เฮ้ยถูกอ่ะ
เฮ้ย
ถูก
ถูกถูกกับพี่
ถูก
ถูกต้อง
ถูกยิงนี่แหละ
เอออืมนั่นแหละฮะถ้าทายผิดก็ตุยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครทายถูกเนี่ยก็รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทในเกมนั่นเอง
เย
เย้้ฮู้ฮู้ไปพี่เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับผม
อันนี้แบบทายตัวเองได้ไหม
ทายตัวเองงั้นพี่ทายตัวเองถูกไหม
เออนี่นี่นี่พี่คนนี้พี่คนนี้เอามาเอามาหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวอันอันนี้ไม่ใช่แล้วพี่ <laughs> แล้วคนไหนคือพี่พศครับเนี่ย
คนนี้คนนี้
คนนี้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 เนี่ยคนนี้
โอ้โห
คนนี้คนนี้
โอ้ โอ้ผมปวดหัวมากนะ
ดีครับสวัสดีครับ
คนนี้ครับคนนี้ครับ
ชุดอย่างคุ้นนะชุดอะใช่เลยอะชุดอย่าง
ไม่ไหวจริงๆเหมือนกันหมดเลย
เนี่ยใครมันอยู่คนเดียวข้างทางเราจอดเลย
ได้ได้พี่ได้ได้
จอดแล้วเอากันชนหน้าเสยหน้าสักทีหนึ่ง
อืมอันนั้นอันนั้นไม่ดีมั้งพี่เขาน่าจะตายเอานะ
<chuckles>
จะยังเจอผู้โชคดีหรือยัง
เฮ้ยกดกดตังกดตัง
เฮ้ยนี่นี่นี่กดตังค์อยู่
เอ้ยนี่ไงน้องเขากำลังกดตังค์ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องน้อง
สวัสดีครับ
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 น้องทำอะไรอะครับทำไมมาคนเดียว
ผมว่าจะมาซื้อจักรยาน
ซื้อจักรยาน
ถามดิอยากอยากเป็นเศรษฐีไหม
ใช่
เอออยากเป็นเศรษฐีหรือเปล่าครับ
อ๋อยังครับ
ยังโหน้องยังเหรอครับ
ครับ
แต่ว่าเราเป็นเศรษฐีวันนี้เลยนะ
อ๋อไม่ไม่เอาดีกว่าฮะ
เอ้ยสักหน่อยนะวันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นไงเออ เนี่ยพวกพี่อุตส่าห์มากันห้าคนเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
คือ โอ้โห
พี่จะให้น้องเลือกว่า คนไหนคือนายกตัวจริง ถ้าทายถูกเนี่ย
โอ้โห
น้องรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
โอเคครับสนใจครับ
โอเคโอเคตามนั้นไป
เย้เอาอะเดี๋ยวเวลาข้อเสนอไปพี่บนพี่บน
ทุกคน อ่ะทุกคนเริ่มสลับกันได้เลยฮะ
ไม่ต้องสลับก็ไม่รู้เลยตอนนี้
<laughs> ไม่รู้จริงๆเนี่ยว่าใครเป็นใคร
ต้องสลับก็ไม่รู้เลยเดี๋ยวเรายังงงเลย
โอ้โห
โอเคตอนนี้เป็นแถวแล้ว อ่ะ เลือกได้เลยถ้าน้องเลือกถูกเนี่ยน้องจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวไปให้ก็ได้ คือคนที่ยกมืออ่ะ
โอ้โห
คนคนที่ยกมือครับ
ยกมือ
<chuckles> คนที่ยกมือ
ยกมือกันทุกคนเลยนะครับ
อ่าพร้อมยังพร้อมแล้วก็เลือกได้เลยนะ
โอเคครับพร้อมครับ
ลุกก่อนไหมลุกก่อนไหม พี่เหรอ ถามจริง
ใช่ครับ
คือคำตอบที่
โอ้โหโอ้โห
ตุย <laughs> เฮ้ย น้อง วันนี้เนี่ยไม่ใช่วันของน้อง ตัวจริงคือคนที่ยกมือน้อง
โอ้โห
ใช่หมดเลยยกเว้นพี่
ยกทุกคน ยกมือยกทุกคน
ไม่เคอรี่ว่ะ
มาจอดตรงนี้ได้ไงเนี่ยเคอรี่ ถึงโรงพยาบาล
เฮ้ยครึ่งชั่วโมงเอง
ใครคือผู้โชคดีของเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
หนูไปด้วย
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราอยากรวยไหม
อยากอยาก
อยากรวยใช่ไหม
อยากไปอยากไป
ว่าแต่เราชื่ออะไรอะ
ชื่อจูเลีย
จูเลีย
อยากรวยครับอยากรวยครับ
ใครมา
อะไรเรียนเรียน
อยากรวยครับอยากรวย
ลากมันลงมากระทืบดิแจ็คอะลากมันลงมาดิ
แจ็คเหรอ
เอาดิ
พี บี แซด แจ็คกี้เหรอ
ทำไมอะ
เอาดิเอารออะไร
น่ากลัว
เอาเลย ห้าลุมหนึ่งห้าลุมหนึ่งเอง
สูตรขาว
สูตรขาวสูตรขาว ห้าลุมหนึ่งอะครับ
ขโมยซีวิกเอ้ย
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยรถประจำตำแหน่ง ขโมยรถไปแล้วอะจะทำคลิปไงวะเนี่ย โอ้ รถเรากลับมาแล้วมีสาวขโมยรถด้วย เออน้องขโมยรถทำไมครับ
ทำไมพี่ไม่
ลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลย
ทำไมพี่ไม่ลงรถอ่ะ
ลงมาตอนนี้เลย
ลงพี่จะให้ตังค์หนู
ใช่ แต่ว่ามีข้อแม้นะ
ว่า
เราต้องทายให้ถูกว่าคนไหนคือนายก
ได้ไหนยืนเรียงกันก่อน นายกใช่ไหม
ต้องอาศัยดวงแล้วล่ะอะ
คน
นายกคือคนที่ยกมือ
คนที่สองคนนี้
ใช่หรอ ให้คิดดีๆคิดอีกรอบนึง
คนนี้แหละ
ตุย
ตายไปแล้ว
เอ้าแล้วอยู่ดีๆหน้ามืดเฉย คนนี้หรอ
ตุยไปหนึ่ง
ใช่คนนี้
คนนี้หรอต้องเฉลยแล้วล่ะ คนที่สองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ป๊าป๊าดีกว่าป๊า
ป๊าป๊า ป๊าไอ้ป๊าป๊าเฉยเลย
เราทายผิดนะเราต้องเอามาให้พี่หมื่นหนึ่ง
ไอ้หนูไม่มีตังค์
เอามา
ได้ได้แป๊บนึงนะ
ให้มันพูดง่ายๆหน่อย
ให้ให้รังแกเด็กให้ให้
แจ็คกี้
สวัสดีครับ
โอ้โหได้ปลาท่องโก และนี่คือบทลงโทษสำหรับคนทายผิด
It was at this moment that he knew. He fucked up.
นี่แน่
ตายด้วย
เอาไปอีกหนึ่งที ไปทุกคนเรียบร้อย วันนี้เนี่ยไม่ใช่วันของน้องนะครับ
โอ้
เยอะเลย
โอ้รถเยอะมาก
โอ้ยแล้วไอ้เคนนี่
เอาเลยเนี่ยนี่เอาเลย
โอ้ประเทศนี้อย่างคึกคักเลยทุกคน ดูดิอยู่เต็มเลย
เนี่ยเออเนี่ยเอาคนเยอะๆเนี่ย
ได้ได้ได้โอเคไป
ไม่กี่กันแบบพังอ่ะ
โอ้โหดูดิมาเป็นแก๊งเลยอ่ะมาจีเหล็กเป็นแก๊งใหญ่มาก
เอาดีเปิดเลยเนี่ย
เปิดเลยเหรอพี่
หมายถึงเปิดกิจกรรมนะไม่ใช่ไปเปิดเขา
โอ้โหแล้วไปนี่ผมจะเปิดอยู่แล้วนะ
ที่กลุ่มนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่นี่
คนไหนคือเก่งพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
นี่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 
อ๋อเอาตรงนี้นะตรงนี้นะ น้องชายสวัสดีครับ เอาเขาเมินเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้วถือกระเป๋าทำไมวะ
น้อง
ไอ้น้องกูนะครับ
อุ้ย
เฮ้ย
เขาโหดจัด
เอง
แต่อยากจบโล
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ว่าแต่พอจะมีเวลาว่างสักสองชั่วโมงไหมครับ
ทำงานผ่านเน็ตครับ ชั่วโมงละห้าพัน
รวยเลยนะครับน้องน้องครับ
โดยแปลกเลย
เลย
ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ
เกียนไอ้เกียน
อะไรครับอะไรครับ
เฮ้ย
อะไรครับ
มานี่มานี่หน่อยน้องมานี่หน่อยมานี่หน่อย
ไม่รวมมาไม่รวมมาทำงานอยู่ฮะทำงานอยู่ฮะ เฮ้ยซีเคทเอาดิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ซีเคทเอาแก๊งนี้ดิแก๊งหมวกน้อง
เอาเอาอยากกระทืบ
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ อย่าพึ่งครับ
อยู่ยากจริง
มาล้อไหมมาล้อไหมมาล้อไหมซีเคทมาล้อไหมมาล้อไหม
เฮ้ยเดี๋ยวน้อง ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
เปล่าผมจะไปยืนดูเฉยๆไม่ได้ทำไม
อ๋อโอ้แล้วไป
พี่ตุนจัดการเลยเนี่ย
พอจะมีเวลาสักสองชั่วโมงไหมฮะ
โอ้อ๋อโอ้ทำมาทำงานเนี่ยไปแยกแยกแยกทำงานแยกทำงานเนี่ย
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เราอยากรวยปะ
ก็อยากนะ
พอดีวันนี้พี่มีกิจกรรมมาให้เล่นเว้ย
อะไรอะ
ก็คือหนึ่งในเนี้ยจะมีนายกตัวจริงอยู่คนหนึ่งคือเราต้องเลือกให้ถูกว่านายกตัวจริงคือคนไหน
นายกของจริงคนหนึ่ง
ใช่เราต้องเลือกให้ถูกว่าคนไหนคือนายกตัวจริง
คนไหนคือนายก
เอานะพร้อมเลือกได้เลยนะ
โอเคครับ
อ่างงงงเหมือนกันไปหมดเลยขนาดพี่เองเนี่ยพี่ยังไม่รู้เลยว่าใครคือนายกเอางี้นายกคือคนที่ยกมืออ่ะ โอ้โหเรายกหมดเลย
ใบยกมือ
คนที่ยกมือครับคนที่ยกมือ
ผมว่าคนกลาง
คนกลางเหรอ
ใช่
คิดดีๆคิดดีๆ
คิดดีแล้ว
คิดดีๆก่อนคิดดีๆก่อน
คิดดีครับคนกลางคนนี้ครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
เฉลยนะ
อ่าฮะ โอ้โหเหี้ยเฮ้ย
น้องตอบผิดวันนี้ไม่ใช่วันของน้องนะครับ
คนนี้คนนี้
คนนี้นี่ของจริงคือคนที่ยกมืออยู่เนี่ย
อุตส่าห์เตรียมเงินรางวัลรอไม่มีใครทายถูก
ใช่ไม่มีใครได้เลยว่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วกันนะ
แย่แล้ว
เอาดิเปิดดิรออะไรอ่ะ
หนีดิครับ
เอาดิบอลโดน
ใจเย็นน้องชายอย่าทำอะไรพี่
ไม่หนี
โอ้โหแก๊งนี้มันโหดจังเลยวะ ตัวใครตัวมันก่อนละครับ เออโอ้ยใจเย็น นี่มันเป็นเกมโอ้ย ผมโดนต่อย แก๊งไหนสนใจอยากมาเล่นก็รีบๆมาลงเล่นกันได้นะก่อนที่พี่เนี่ยจะตุย
มีเรื่อง
โอ้พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
โดนจื้อ
เอาเอาให้ลงเลยเอาให้ลงเลยเอาให้ลงเลย
ต่อยกันเอง
ต่อยกันเองเดี๋ยว เดี๋ยวต่อยกันเองเดี๋ยว ผิดผิดแก๊ง
โอ้ยแก๊งแก๊งนี้เขาว่าเป็นเป็นระบบไว้
เถื่อน แก๊งเถื่อนกูหนีแล้ว
เออมันโดนกันเองมันโดนกันเอง
แก๊งเถื่อนไปละ
ลงยัง
แล้วรถพวกเราคือคันไหนเนี่ยทำไมหาไม่เจอ มาผิดคันหรือเปล่านี่
โอ้ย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 
รถอยู่ตรงนู้นโอ้โห
ตายอย่าตายอย่าตาย
ก่อนไปขอหนึ่งที
รถไม่รถอ๋อรถของรถของ
เด่นหมด
แก๊งอันนี้เนี่ย
ยังเถื่อน
ไปเรียกไอ้เหี้ย
โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับว่างๆก็มาเล่นที่ประเทศ SWAGGAG ได้นะมีพวกเรารออยู่นะครับบ๊ายบายจ้า
เธอคือคนที่ผมต้องหามาหนึ่งเดียวที่ผมนั้นต้องใฝ่หาต่างจากหลายคนที่ได้สบตาเธอคือคนเดียวที่ผมอยากให้เกิดมาแค่เพียงเห็นเธอยิ้มตัวผมก็คอยตามไม่รู้สิเป็นแบบนี้ก็จะเพราะเธอเดินไปที่ไหนก็อยากมีเธอไว้เดินควงพร้อมเดินกับคุณไม่มีทางที่เจออายเธอมันแน่มากที่เข้ามาปรับผม